จะเป็นยังไงเมื่อในอนาคตมนุษยชาติกลายพันธุ์เป็นสัตว์สายพันธุ์ต่างๆได้ สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังผจญภัยสยองขวัญดราม่าเรื่อง The Animal Kingdom หนังปี สองพันยี่สิบสาม นำแสดงโดยโรแมงดูริส พอลเคเซอร์ และอเดล เอ็กซาโปปูลอส บนท้องถนน ขณะพ่อบ่นเอมิลให้กินอาหารและสวมใส่เสื้อผ้าดีๆ เขาที่รำคาญก็หนีลงจากรถ พ่อเลยต้องไปตาม แล้วในจังหวะที่ทะเลาะกัน จู่ๆเจ้าหน้าที่บนรถพยาบาลก็ถูกสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายนกทำร้าย ทั้งคู่เลยรีบหลบ แม้มันจะเห็นแต่ก็ไม่ได้ทำอะไรทั้งคู่ เพราะต้องรีบหนีก่อน นั่นเลยทำให้รู้ด้วยว่า สิ่งนี้กลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เพราะในปัจจุบันมนุษย์เริ่มกลายพันธุ์เป็นสัตว์ได้ ด้านพ่อเมื่อพาเอมิลไปคุยกับหมอก็ทำให้รู้ แม่ของเอมิลกลายพันธุ์เลยถูกจับมารักษา แต่จะต้องย้ายตัวไปกักกันที่เมืองอื่น พ่อเลยจะพาเขาย้ายไปอยู่ใกล้ๆ เพื่อที่จะไปเยี่ยมเยียนกันได้บ่อยๆ หลังพ่อเข้าไปพบแม่ สักพักก็ออกมาเรียกเอมิล ซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่กล้าเข้าไป แต่พอถูกพ่อกล่อมก็ยินยอม แม้จะกล้าๆกลัวๆก็ตามในเวลาต่อมาพ่อก็พาเอมิลย้ายไปอยู่ยังเมืองที่กักกันมนุษย์กลายพันธุ์ แล้วไปหางานทำเป็นพ่อครัว ในขณะที่เอมิลก็ไปโรงเรียน และได้ทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือหญิงสาวชื่อนีน่า ที่มักจะถามหรือพูดอะไรตรงๆ เนื่องจากเป็นโรคสมาธิสั้น ในบางครั้งคำพูดเลยไปก่อนสมอง จนถามอะไรที่ไม่สมควร ทว่าเขาก็ไม่ได้ถือสาอะไรเธอตกเย็น เมื่อเอมิลแวะไปหาพ่อหญิงที่ทำงาน พอเจ้าของร้านทักทายเขาก็ทำให้รู้ เจ้าของร้านไม่ค่อยชอบที่ศูนย์กักกันมาตั้งอยู่เมืองนี้ เพราะกลัวพวกสัตว์ประหลาดจะหลุด พนักงานหญิงที่เห็นเขาดูกังวลเลยปลอบให้ไม่ต้องกลัว พวกนั้นไม่อันตราย นั่นเป็นเพราะยังไม่มีใครรู้เรื่องแม่ของเขานั่นเอง ด้านเอมิล เขาสะดุ้งตื่นเพราะพ่อโวยวายที่ฝนตกหนักจนไฟฟ้าดับ พ่อเลยลุกขึ้นไปแก้ไข เขาที่เห็นพ่อง่วนอยู่กับตู้ไฟเลยเข้าไปดู แล้วในจังหวะที่พ่อทำให้ไฟติด จู่ๆสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งก็โผล่มา เขาเลยตกใจ แต่ไฟก็ดันติดๆดับๆ ดังนั้นพอมองไปอีกครั้งมันก็ไม่อยู่แล้ว รุ่งเช้า ขณะเอมิลช่วยพ่อเคลียร์ต้นไม้ที่ล้มอยู่หน้าบ้าน พ่อก็ได้รับโทรศัพท์ว่ารถที่ขนแม่กับพวกมนุษย์กลายพันธุ์ประสบอุบัติเหตุ จึงยังไม่รู้ชะตากรรม พ่อที่เป็นห่วงเลยรีบพาเขาไปยังจุดเกิดเหตุทันทีหลังพ่อและเอมิลเมื่อถึงจุดเกิดเหตุก็ถูกตำรวจตามมารวบตัว เพราะเจ้าหน้าที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ พ่อเลยโวยวาย จนตำรวจสาวชื่อจูเลียรู้ พ่อมาหาแม่ที่โดยสารมากับรถที่ประสบอุบัติเหตุ เธอเลยช่วยตรวจสอบกับรายชื่อผู้เสียชีวิต ซึ่งพอพ่อรู้ยังไม่มีรายชื่อแม่ คงเพราะอยู่ในกลุ่มที่สูญหาย สี่ร้อย ตัว พ่อก็โล่งใจมาก ด้านพ่อ พ่อนำเสื้อผ้าของแม่ ตัวเองและเอมิลไปแขวนไว้ตามต้นไม้ เพื่อนำทางให้แม่มาหา ทำให้เอมิลไม่เข้าใจพ่อจะทำไปทำไมเพราะนั่นไม่ใช่แม่แต่เป็นสัตว์ประหลาดทว่าพ่อก็ไม่ฟังแล้วไล่ให้เขากลับบ้านไปครับที่โรงเรียนเด็กหลายคนกังวลมากเรื่องสัตว์ประหลาดหลุดจึงกลัวจะถูกพวกมันเล่นงานส่วนเอมิลที่นอนไม่ค่อยหลับเลยรู้สึกอ่อนเพลียทว่าครูก็ยังจะให้เขาหากิจกรรมทำเนื่องจากเป็นชั่วโมงพละเขาเลยไปเล่นชักเกยอร์ซึ่งฝั่งของเขาก็อ่อนแอเลยถูกฝั่งของนีน่าดึงจนล้มเขาเลยต้องออกแรงคนเดียวอยู่พักใหญ่แล้วพอชนะทุกคนก็สงสัยทำไมเขาถึงแข็งแรงนักด้านเอมิลเขารู้สึกแปลกๆดังนั้นจึงรีบกลับบ้านแล้วมาสำรวจตัวเองจึงพบเขามีเล็บงอกขึ้นมาแถมกระดูกสันหลังยังเปลี่ยนรูปเขาที่รู้ตัวเองกำลังติดเชื้อการกลายพันธุ์จึงหวาดกลัวเป็นอย่างมากส่วนพ่อจังหวะที่ไปหาซื้ออุปกรณ์เดินป่าเพื่อเอาไว้ออกตามหาแม่ก็ไปเจอจูเลียเขาเลยได้รู้ทหารเข้ามารับหน้าที่ตามหาสัตว์ประหลาดแทนพวกตำรวจท้องถิ่นทันใดนั้นก็มีเสียงคนกรีดร้องแล้วต่างพากันวิ่งหนีพ่อเลยรีบไปดูจนเห็นมีสัตว์ประหลาดซ่อนอยู่พ่อที่คิดว่าเป็นแม่จึงไปตามหาทว่านั่นกลับเป็นเจ้าหมึกพ่อและจูเลียเลยถูกมาเล่นงานด้านจูเลียเธอรีบตามไปจับเจ้าหมึกส่วนพ่อพอเห็นเจ้านิ่มซ่อนอยู่ก็บอกมันให้อย่ากลัวไปเลยหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจับพวกสัตว์ประหลาดขึ้นรถหมดแล้วจูเลียก็มาขอบคุณพ่อในขณะที่พ่อพอกลับมาถึงบ้านแล้วเห็นเอมิลเอาแต่นอนก็เรียกให้มากินข้าวส่วนเอมิลเมื่อรู้พ่อจะพาเขาเข้าป่าเพื่อออกไปตามหาแม่ก็บอกเพื่อนๆนัดปาร์ตี้แต่ไม่ต้องห่วงเขาจะรีบกลับมาให้ทันที่งานปาร์ตี้หลังเอมิลดื่มเข้าไปหลายแก้วก็ออกไปนั่งคุยกับเพื่อนๆจนได้ยินเพื่อนๆบ่นว่างานเทศกาลอาจถูกยกเลิกเพราะพวกสัตว์ประหลาดหลุดซึ่งหลายคนก็ดูเจอเกลียดและกลัวพวกสัตว์ประหลาดมากทันใดนั้นเอมิลก็เมาจนหัวทิ่มนีน่าเลยส่งไปยังให้กินเพื่ออาการจะดีขึ้นทว่าแทนที่เขาจะหยิบกลับเลียนั่นเลยทำให้หลายคนขำในขณะที่บางคนก็รู้สึกว่าเขาดูแปลกๆทว่าก็ไม่ได้สนใจเขาอีกส่วนเอมิลที่ได้ยินเสียงร้องดังออกมาจากป่าพอดีจึงเดินเข้าป่าไปรุ่งเช้าเอมิลพบตัวเองมานอนอยู่ในป่าแล้วพอกลับบ้านด้วยที่รู้สึกระคายคอและน่าจะทำอะไรบางอย่างลงไปก็พยายามไม่ให้พ่อรู้สักพักก็ล้วงสิ่งที่ติดคอออกจึงได้เห็นมันคือขนนกเขาเลยตกใจส่วนพ่อก็บ่นเขายกใหญ่ที่กลับมาถึงบ้านตอนเช้าเมื่อเอมิลตามพ่อเข้าไปในป่าก็ถามพ่อรู้สึกยังไงตอนที่แม่เริ่มเปลี่ยนไป พ่อเลยตอบไม่มีอะไรเปลี่ยนแม่ยังคงเป็นแม่อีกอย่างพ่อก็ไม่ได้โกรธที่เขาแจ้งให้คนมาจับแม่ด้วยส่วนเราก็ได้รู้แผลบนใบหน้าของเขาเกิดจากที่ถูกแม่ทำร้ายนั่นเองหลังพ่อและเอมิลช่วยกันตามหาแม่ทั้งวันแต่ก็หาไม่เจอจังหวะที่มานอนพักเจ้าสุนัขที่ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างก็วิ่งเข้าป่าเอมิลที่ตื่นขึ้นมาพอดีเลยรีบตามมันไป ด้านเอมิลเมื่อเห็นเจ้าสุนัขไปพบสัตว์ประหลาดซึ่งน่าจะเป็นกิ้งก่าขณะที่กำลังจ้องเขาก็ถูกเจ้านกซึ่งเขาเคยเจอเมื่อตอนต้นเรื่องเข้ามาทำร้ายทว่าสักพักมันก็หยุดโจมตีเพราะเหมือนจะรู้เขากำลังกลายพันธุ์แถมพ่อก็ยังตามมาพอดีมันเลยปล่อยเขาไปครับด้านพ่อเมื่อกล่อมเอมิลให้ไปโรงพยาบาลไม่สำเร็จระหว่างทางก็ผ่านไปเจอจูเลียที่มาตรวจสอบสัตว์ประหลาดโจมตีโรงเรียนสอนขี่ม้าเธอที่เห็นเอมิลได้รับบาดเจ็บเลยพาเขาไปทำแผลที่โรงเรียนในเวลานี้เอมิลเริ่มทำตัวแปลกๆเพราะได้ยินเสียงอยู่อย่างชัดเจนเลยสติแตกพร้อมบอกให้พวกสัตว์หยุดร้องทำให้เพื่อนๆงุนงงส่วนนีน่าที่เป็นห่วงเขาหลังเลิกเรียนก็ตามไปคุยแล้วพอเห็นเขาปั่นจักรยานไม่ได้ก็แนะนำให้ไปตรวจเพราะอาจเจอโรคอะไรบางอย่างเขาเลยได้โอกาสขอโทษเรื่องที่เลียเธอวันก่อนเธอที่ไม่ได้ติดใจเลยชวนเขามาเล่นที่บ้านจนต่างมีความรู้สึกดีๆต่อกันในเวลาต่อมาเอมิลก็ไปจับปลาแล้วไปให้เจ้านกกับเจ้ากิ้งก่ากินเนื่องจากอยากเป็นเพื่อนกับพวกมันซึ่งเจ้ากิ้งก่าก็ขี้อายมากส่วนเจ้านกตอนแรกก็ระแวงแต่สุดท้ายก็ยอมคุยกับเขาจนเขาได้รู้สิ่งที่เจ้านกกำลังทำอยู่คือพยายามฝึกบินเขาเลยเสนอสถานที่แห่งหนึ่งให้เพราะน่าจะปลอดภัยกว่าหลังเอมิลไปช่วยเอาเศษไม้ออกให้เจ้านกเพื่อที่มันจะได้ใช้หนองน้ำฝึกบินขากลับเขาที่ไม่สามารถปั่นจักรยานได้ก็โยนจักรยานทิ้งไป ส่วนพ่อเมื่อไปคุยกับเจ้าของร้านก็ได้รู้จะยังมีการจัดงานเทศกาลเจ้าของร้านเลยอยากให้พ่อกับพนักงานไปช่วยทำอาหารขายอีกอย่างก็ไม่ต้องกลัวพวกสัตว์ประหลาดแล้วด้วยเพราะมีอุปกรณ์นี้อยู่ขณะพ่อนำของไปเก็บก็พบมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่เลยพยายามถามนั่นใช่แม่หรือเปล่าทันใดนั้นสัตว์ประหลาดอีกตัวก็โผล่มาแล้วจะเล่นงานพ่อแม่เลยรีบหนีส่วนพ่อจังหวะที่กำลังจะถูกสัตว์ประหลาดทำร้ายพนักงานก็มาช่วยเขาเลยได้รู้สัตว์ประหลาดนั่นเป็นน้องสาวของพนักงานหลังพนักงานทำให้น้องสาวสงบลงได้พ่อก็ดันเหยียบโซ่ที่พนักงานล่ามน้องไว้น้องเลยสติแตกแล้ววิ่งออกไปอาละวาดในขณะที่พ่อก็ขอตัวไปตามหาแม่ทว่าพอได้เจอกันก็มัวตกใจที่แม่กลายพันธุ์จนเกือบเต็มรูปแบบเลยไม่ทันได้รั้งแม่ไว้ณร้านอาหารเมื่อจูเลียพาเหล่าทหารมาตามล่าสัตว์ประหลาดพอได้เจอพ่อก็พูดคุยกันจนได้รู้พ่อเจอแม่แล้วแต่แม่หนีเข้าป่าไปที่โรงเรียนเพื่อนๆถกเถียงกันเรื่องสัตว์ประหลาดเพราะบางคนก็คิดว่าเราสามารถอยู่ร่วมกันได้ในขณะที่บางคนก็ต้องการกำจัดพวกมันให้หมดทันใดนั้นเอมิลก็ฟันหลุดเขาที่เห็นเพื่อนๆสงสัยเลยอ้างมันเป็นแค่ฟันน้ำนมตกเย็นหลังเอมิลไปดูเจ้านกซ้อมบินขณะมาทำแผลเก่าๆให้กับมันก็ได้รู้ตอนมันกลายร่างใหม่ๆพวกหมอพยายามจะผ่าตัดออกให้ซึ่งของมันเริ่มที่ใบหน้าก่อนส่วนเขาเริ่มจากกระดูกสันหลังและตอนนี้ขนก็กำลังขึ้นเลยเดาเขาน่าจะกลายร่างเป็นหมาป่าเจ้านกเลยล้ออาจเป็นพุดเดิ้ลก็ได้ ส่วนพ่อก็พาจูเลียเข้าป่าไปตามหาแม่ทว่าก็ไร้วี่แววแถมยังไปเจอกับจักรยานของเอมิลถูกทิ้งเขาเลยรีบกลับไปหาลูกทันทีเมื่อพ่อกลับมาถึงบ้านแล้วซ่อมจักรยานให้เอมิลเสร็จจังหวะที่เข้าไปล้างมือก็พบท่อตันเลยได้รู้สิ่งที่อุดตันท่ออยู่คือเศษขนและเล็บทำให้พ่อตกใจมากด้านพ่อเมื่อเห็นเอมิลกลับมาก็ถามนี่ใช่เล็บของเขาไหมแล้วพอเขาไม่ยอมรับก็บอกให้เอมิลปั่นจักรยานให้ดูเขาที่รู้ตัวว่าถูกพ่อจับได้เลยพยายามจะหนีแต่พ่อก็วิ่งตามไปล็อกตัวเขาไว้เขาเลยร้องห่มร้องไห้โดยที่พ่อก็กอดเขาแน่นยิ่งขึ้นแล้วบอกไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ที่นี่แล้วรุ่งเช้าพ่อได้บอกเอมิลให้อย่าเข้าป่าไปหาพวกนั้นอีกเพราะถ้าพวกนั้นถูกจับได้เขาจะเดือดร้อนไปด้วยอีกอย่างก็ทำตัวให้เป็นปกติเข้าไว้เขาที่ได้กลิ่นของแม่ผสมอยู่ในมิลเชคเลยแซะต่อไปเขาจะเป็นยังไงต่อพ่อที่เครียดเลยบ่นทำไมทางนอร์เวย์พวกกลายพันธุ์ยังอยู่ร่วมกับเราได้แล้วทำไมทางเราต้องเป็นแบบนี้ทว่ายังไม่ทันจะพูดจบก็หันมาเห็นเขากำลังกินข้าวแบบสุนัขจึงดุให้อย่าทำแบบนั้นทว่าก็อดขำไม่ได้เช่นกันขณะพ่อช่วยเอมิลโกนขนแล้วหา earplug มาให้ใส่เพื่อเสียงจะได้ไม่ดังเกินจูเลียก็แวะมาหาแม้พ่อจะกังวลเนื่องจากกลัวเธอจะรู้เรื่องของเอมิลเข้าแต่เพื่อไม่ให้ผิดสังเกตเลยเชิญเธอเข้ามาด้านในแล้วพอพ่อเก็บข้าวของเสร็จก่อนออกจากบ้านก็เตือนเอมิลให้อย่าไปไหนพร้อมสั่งเจ้าสุนัขเฝ้าเจ้านายของแกให้ดีด้วยตกเย็นพอเอมิลโทรคุยกับนีน่าทั้งคู่ก็ลองตะโกนพออยากรู้เสียงจะไปถึงกันไหมซึ่งเธอก็ไม่ได้ยินผิดกับเขาที่ได้ยินเสียงของเธออย่างชัดเจนรุ่งขึ้นเมื่อเอมิลไปหาเจ้านกก็พบตอนนี้เจ้านกพูดภาษาคนไม่ได้แล้วเขาเลยเข้าไปปลอบว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวนายก็จะบินได้มันที่ได้ยินเลยปีนขึ้นต้นไม้จากนั้นก็ร่อนลงมาทำให้เอมิลตกใจทว่าสักพักมันก็บินได้จริงๆเขาเลยดีใจไปกับมันที่งานเทศกาลเมื่อพ่อรู้เอมิลยังไม่มาเพราะเจ้าของร้านมาบ่นก็รีบไปตามหาแล้วพอเจอเขาทั้งคู่ก็ทะเลาะกันเนื่องจากที่พ่อไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าเขากำลังกลายพันธุ์เพราะต้องการปกป้องเขาที่ไม่คิดแบบนั้นเลยกัดพ่อแต่พอถูกขู่ให้นั่งลงเพื่อพ่อจะถอดเล็บเขาออกก็ยินยอมพอที่เห็นเขาไม่เต็มใจจะทำแล้วรู้สึกแย่เลยร้องไห้ออกมาส่วนเขาพอเห็นพ่อไม่ทำให้ด้วยความเสียใจก็เดินหนีพ่อไป ส่วนนีน่าเมื่อเดินมาเจอเอมิลเลยเห็นเขาดูเศร้าก็ชวนไปหาเพื่อนๆและโดยที่บรรยากาศเป็นใจแถมยังรู้สึกดีทั้งคู่เลยมีอะไรอะไรกันซึ่งเธอก็รู้เขากำลังกลายพันธุ์ทว่าก็ไม่ได้รังเกียจเขาเลย ด้านเอมิลจังหวะที่กลับไปดื่มกับเพื่อนๆสักพักก็ปลีกตัวไปเข้าห้องน้ำเจ้าเพื่อนคนหนึ่งเลยขอตามไปด้วยและพอได้อยู่กันตามลำพังเจ้าเพื่อนนั่นก็พูดถึงเรื่องที่เห็นเขามีอะไรอะไรกับนีน่าเลยได้รู้เขาเป็นสัตว์ประหลาดจึงนำเครื่องมือส่งคลื่นความถี่เสียงที่มีแต่พวกสัตว์ประหลาดที่ได้ยินเอามากดนั่นเลยทำให้เขาปวดหัวส่วนเจ้าเพื่อนก็สาใจเขาที่ทนไม่ไหวเลยฮึดสู้และตะปบหน้าเพื่อนมันเลยหวีดร้องในขณะที่เขาก็รีบวิ่งหนีไปครับดานีน่าเมื่อเห็นคนในงานตามหาสัตว์ประหลาดกันให้วุ่นพอเห็นพ่อก็เข้าไปถามเอมิลอยู่ที่ไหนพ่อที่ได้ยินแบบนั้นเลยรีบไปตามหาเอมิลก่อนที่คนอื่นๆจะเจอส่วนเอมิลขณะกำลังหลบหนีแล้วถูกตามล่าเยี่ยงสัตว์ร้ายตัวหนึ่งเจ้านกก็มาช่วยเขาเลยวิ่งตามเจ้านกไปแล้วก็รู้สึกได้ถึงอิสระทว่าสักพักเจ้านกก็ถูกยิงตกเขาที่เห็นเจ้านกไม่รอดเลยรู้สึกเสียใจมากด้านพ่อเมื่อเห็นผู้คนไปมุงดูเจ้าสัตว์ประหลาดที่จัดการได้พ่อก็รีบตามเข้าไปดูแล้วพอเห็นเป็นเจ้านกไม่ใช่เอมิลพ่อก็รู้สึกโล่งใจและเป็นห่วงเขามากขณะทหารออกไล่ล่าสัตว์ประหลาดเอมิลก็หลบหนีไปยังที่พักของเจ้านกทว่าเจ้ากิ้งก่าก็ไม่อยู่แล้วเขาที่ไม่รู้จะไปไหนเลยเดินหนีเข้าป่าไปเรื่อยๆครับวันต่อมาเอมิลที่ไปเจอรอยเท้าสัตว์ชนิดหนึ่งก็ติดตามรอยนั่นไปแล้วพอเจอฝนตกหนักก็เข้าไปหลบพักที่ถ้ำแห่งหนึ่งเมื่อฝนหยุดเอมิลก็สะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าซึ่งพอออกไปดูเขาก็ได้พบแม่แม้เธอจะกลายร่างเต็มขั้นแต่ก็ยังจำเขาได้เลยเหมือนจะบอกให้เขารีบไปเขาที่ดีใจเลยเดินตามหาเธอทว่าก็พบเพียงสัตว์ตัวอื่นๆรวมถึงเจ้ากิ้งก่าก็ด้วยทันใดนั้นพวกทหารก็บุกเข้ามาและโดยที่พวกนั้นเข้าใจเขาหลงมาอยู่ตรงนี้เลยไม่ได้ทำร้ายเพียงแต่นำตัวเขาออกไปในขณะที่เจ้ากิ้งก่าก็พรางตัวจนสามารถรอดจากการถูกจับกุมไปได้ด้านพ่อเมื่อไปรับเอมิลที่สถานีตำรวจเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ตั้งข้อหาเพราะเขาไม่ได้ขัดขวางปฏิบัติการจากนั้นก็นำบันทึกมาให้เขาเซ็นทว่าเขาก็เซ็นไม่ได้เลยร้องไห้ออกมาพอที่สงสารแล้วเห็นเจ้าหน้าที่สงสัยเนื่องจากเขาเผลอไปขู่เจ้าหน้าที่พอเลยทำร้ายเจ้าหน้าที่แล้วรีบพาคนนี้ออกมาครับระหว่างนั่งรถเอมิลก็บอกพ่อผมเจอแม่ที่นั่นพ่อเลยดีใจส่วนเขาก็ชวนพ่อรำลึกถึงความหลังแล้วก็หัวเราะด้วยกันอย่างมีความสุขทว่าไม่นานนักพวกตำรวจก็รู้ตัวเลยพยายามมาตามจับทั้งคู่พ่อที่ได้ยินเขาถามพ่อจะไปเยี่ยมผมที่ศูนย์ไหมเลยตอบไม่ไปจากนั้นก็หยิบมันฝรั่งมากินอย่างมูมามเพราะไม่สนอีกแล้วการกินแบบมนุษย์กับสัตว์มันต่างกันยังไง อีกอย่างหมาป่าก็วิ่งได้เร็ว ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดังนั้นพ่อเลยจอดให้เขาลงแล้ววิ่งหนีไปให้ไกลที่สุด แม้ในตอนแรกเขาจะลังเล แต่พอได้ยินพ่อบอกรีบไปสิ เขาก็หันไปยิ้มให้พ่อแล้วก็วิ่งหนีไปตามที่พ่อบอก สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของมนุษย์ที่ในอนาคตกลายพันธุ์เป็นสัตว์ เอมิลที่ถูกแม่ซึ่งกลายพันธุ์ทำร้ายเลยกลายพันธุ์ไปด้วย พ่อที่สงสารและไม่อยากให้เขาถูกจับไปกักขัง เลยปล่อยเขาไป โดยหวังว่าประเทศนี้จะมีเสรี และปล่อยให้มนุษย์กับพวกที่กลายพันธุ์อยู่ร่วมกันได้ จบแล้วนะครับกับหนัง The Animal Kingdom หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดเจ็ด คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ